พามาติดตามคำสั่งของปลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งมีไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศว่าต้องเข้มงวดสำหรับการบังคับใช้กฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 คือห้ามประชาชนรวมตัวกันสังสรรค์กันรวมถึงเล่นน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยถ้าหากว่าฝ่าฝืนจะมีโทษทั้งโทษจำและโทษปรับนะคะโทษจำคือจำคุก2ปีและปรับเป็นเงิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับในขณะเดียวกันให้แต่ละจังหวัดค่ะทำการตั้งชุดปฏิบัติการขึ้นมาเพื่อที่จะตรวจตราไม่ว่าจะเป็นสถานที่สาธารณะชายหาดรวมถึงโรงแรมห้องพักเพราะอาจจะมีการรวมกลุ่มสังสรรค์กันโดยนายฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยมีการส่งหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดให้ชี้แจงทำความเข้าใจและประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบถึงมาตรการเฝ้าระวังการจัดกิจกรรมเนื่องในเทศกาลสงกรานต์พร้อมกับกำชับให้ผู้ว่าราชการจังหวัดบังคับใช้กฎหมายตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินและพระราชบัญญัติควบคุมโรคติดต่อห้ามชุมนุมหรือรวมกลุ่มกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนื่องจากปัจจุบันยังคงพบว่ามีประชาชนที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 อาทิการมั่วสุมรวมกลุ่มสังสรรค์การจัดกิจกรรมหรือการเข้าร่วมกิจกรรมทางประเพณีสงกรานต์ถ้าหากฝ่าฝืนจะมีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับให้ทางจังหวัดมีการชี้แจงทำความเข้าใจและประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบนอกจากนี้ยังจัดให้มีการจัดชุดลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดที่ส่อว่าจะมีการรวมกลุ่มสังสรรค์อาทิพื้นที่สาธารณะชายหาดห้องพักโรงแรมหรือสถานที่อื่นที่มีลักษณะเดียวกันส่วนทางเครือข่ายประชาชนที่ทำงานด้านสุขภาพและลดอุบัติเหตุก็ได้ชื่นชมผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 46 จังหวัดที่มีการประกาศห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตลอด 24 ชั่วโมงตามสโลแกนงดเหล้า สู้เชื้อเพื่อชาติ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งกันนะคะ เนื่องจากเรายังมีคลิปวิดีโอให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกเพียบเลย และถ้าหากว่าไม่อยากพลาดการติดตามแบบสดๆ แล้วก็ติดตามเราได้ที่ Facebook TNN Live นอกเหนือจากนี้ยังมีอีกหนึ่งวิธีการในการติดตามเราได้หลากหลายช่องทาง นั่นคือการกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ